สวัสดีชาววิญญาจารย์ทุกทุกท่านกันอีกครั้งนะฮะสำหรับวันนี้เราก็อยู่ในเกมถังซานกันอีกแล้วนะสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำสำหรับคุณผู้ชมที่ตัดสินใจไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ว่าพี่เราควรจะปั้นตัวเสี่ยวอูหรือถังซานเนี่ยดีนะครับแบบเน้นๆซึ่งผมก็จะบอกคุณผู้ชมเลยว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นสายฟรีสายเติมน้อยคุณผู้ชมสามารถที่จะปั้นตัวทั้งสองตัวเนี้ยใช้ได้แบบยาวๆเลยซึ่งตัวมันเนี่ยคนละธาตุกันด้วยนะครับอย่างถังซานเนี่ยก็จะเป็นธาตุสีฟ้านะครับในส่วนของเสี่ยวอู่เนี่ยก็จะเป็นธาตุสีเขียวนะครับหรือธาตุลมอะไรก็ว่ากันไปเนาะซึ่งมันคนละธาตุด้วยมันอาจจะเอาไปใช้ในหอธงหอธาตุในการตีให้ได้อันดับสูงๆซึ่งมันเป็นตัว damage ที่คุ้มค่าที่จะปั้นเพราะว่าในส่วนของสายเนี่ยก็แยกกันนะครับส่วนตัวเสี่ยวอู่เป็นตัวสาย damage เดียวตัวถังซานเป็นสาย damage หมู่ซึ่งมันเป็นคนละสายกันอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยปั้นทั้งสองตัวนะครับมันใช้ได้ยาวๆยิ่งเป็นสายฟรีเนี่ยก็อาจจะใช้ได้อยู่ที่ประมาณสักเอ่อสามเดือนนะครับหรืออาจจะเกินนั้นไปก็ได้นะที่จะได้ใช้มันแบบยาวๆเนาะเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยที่มันเป็นระดับพิเศษมันค่อนข้างปั้นยากกว่าดาวจะไปให้ถึงหรือจะไปให้สีฟ้าเนี่ยมันก็คงจะนานแน่นอนสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยดังนั้นเราเนี่ยครับก็จะเล่นตัวของ damage ถังซานที่มันเก่งอยู่ใน tier ต้นๆอยู่แล้วใน damage หมู่หรือจะเป็นเสี่ยวอู่ที่อยู่ใน tier ต้นๆนะครับของสาย damage เดียวซึ่งเราปั้นได้เลยทั้งสองตัววิธีการปั้นนะครับผมก็จะแนะนำเลยว่าถ้าช่วงต้นๆเนี่ยคุณผู้ชมอยากจะเน้นในเรื่องการตีบอสอะไรแบบนี้หรือการตีอันดับบอสดีๆหรือการดันด่านเนี่ยที่ดันได้พอสมควรก็ปั้นเสี่ยวอู่นำๆไปก่อนนะฮะซึ่งมันจะโดดเด่นในเรื่องการตีอันดับ damage บอสเป้าหมายเดียวเก็บ kill ซึ่งในการดันด่านทั่วไปเนี่ยเจ้าตัวเสี่ยวอู่ก็ไม่ได้ด้อยนะครับถึงมันจะไม่ได้ damage หมู่แต่มันก็ไล่เก็บ kill ได้แต่มันอาจจะทำ turn ได้นานนิดนึงเพราะมันจะต้องคอยไหลทีละตัวเข้าใจไหมดังนั้นเนี่ยมันก็ถือว่าเลือกมาปั้นเพื่อ พี วี อี อะไรประมาณนั้นก่อนก็ได้หลังจากที่เราทำตัวเสี่ยวอู่ได้ปุ๊บเนี่ยสมมุติว่าเราทำไปห้าดาวเราก็ไปทำตัวของถังซานต่อนะครับคือถ้าจะให้แนะนำจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้ทำเสี่ยวอู่เนี่ยหนึ่งดาวแดงก่อนหลังจากเสี่ยวอู่หนึ่งดาวแดงแล้วเนี่ยเราก็ไปทำถังซานขึ้นเป็นหนึ่งดาวแดงนะครับตามๆเลยหลังจากถังซานขึ้นหนึ่งดาวแดงก็ไปทำเสี่ยวอู่เนี่ยขึ้นเป็นสามดาวเพื่อปลดล็อก skill นะครับพอเสี่ยวอู่เนี่ยขึ้นเป็นสามดาวได้ปุ๊บปลดล็อก skill ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณผู้ชมนะครับก็ไปทำถังซานให้เป็นสามดาวไล่เลี่ยกันไปแบบนี้เลยเพราะว่าในการอัพดาวเนี่ยมันจะมีการปลด skill ซึ่ง skill passive จะอยู่ที่ สามดาวใช่ไหมสามดาวแดงนะครับมันก็จะได้รับในส่วนของ skill passive ซึ่งมันก็จะเป็นอะไรที่ดีละในขั้นนี้พอเสร็จปุ๊บไปปั้นตัวถังซานต่อให้เป็นสามดาวเหมือนเดิมนะครับหลังจากผมปั้นตัวถังซานจบเรียบร้อยแล้วทีเนี้ยก็มานั่งคิดอีกทีว่าเฮ้ยถ้าเราอยากจะ พี วี พี หรือดันด่านนะครับในเรื่องการตีบอสเนี่ยเสี่ยวอู่แค่สามดาวเนี่ยก็น่าจะเพียงพอและในช่วงต้นเราไม่ต้องเน้นแล้วนะครับเอามันแบบพอประมาณเราก็อาจจะปั้นถังซานเนี่ยยาวๆไปเลยนะครับให้มันไปได้แบบว่าห้าดาวไปเลยนะครับสำหรับดาวแดงมันจะได้แบบเก่งๆขึ้นยิ่งกว่าเดิมเนาะมันจะได้ไปได้ทุกสายด้วยตีบอสหมู่หรือจะเป็นการตี พี วี พี อะไรแบบนี้นั่นเองหลังจากที่เราทำถังซานขึ้นห้าดาวปลด skill ได้เรียบร้อยแล้วเราก็อาจจะไปตัวที่เสี่ยวอู่ต่อให้เป็นห้าดาวหลังจากนั้นคุณผู้ชมก็ไปเน้นเอาเลยคุณผู้ชมอยากจะตีบอสแรงที่สุดเนี่ยคุณผู้ชมก็เน้นที่เสี่ยวอู่นะครับถ้าคุณผู้ชมอยากจะตีทุกอย่างนะครับในเรื่องการ พี วี อี แบบ damage หมู่หรือจะเป็นในส่วนของการตี พี วี พี ที่เน้นถังซานปล่อย skill ทีเดียวจบได้เลยเนี่ยแข่งกับเพื่อนนะครับอยากจะตีกันให้ชนะเนี่ยก็ไปเน้นที่ตัวถังซานซึ่งก็จะมีประมาณเนี้ยคือเดี๋ยวผมจะทำให้ตัวเสี่ยวอู่เนี่ยเป็นห้าดาวถังซานเนี่ยเป็นห้าดาวหลังจากนั้นผมน่าจะไปเน้นที่ตัวถังซานให้เป็นหนึ่งดาวนะครับอ่าฟ้าแล้วก็ไปเป็นตัวเสี่ยวอู่ผมจะทำควบคู่ผมจะไม่เน้นตัวใดตัวหนึ่งนำละทีเนี้ยเพราะว่า skill มันได้ปลดหมดแล้วนะครับเหลือแค่เอ่อในเรื่องการปลดดาวอาจจะปลดตัวไหนตัวหนึ่งนำก็ได้แต่ว่าผมจะเล่นแบบควบคู่ถ้าถังซานได้หนึ่งดาวฟ้าแล้วผมก็จะไปทำเสี่ยวอู่ให้เป็นหนึ่งดาวฟ้าต่ออะไรประมาณนั้นนั่นเองเนาะอันนี้ก็คือแบบว่าสามารถปั้นมันได้ยาวๆเลยไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปทำโดดๆนะครับในช่วงแรกคือสองตัวสำคัญหมดเลยถ้าคุณผู้ชมไม่ปั้นเสี่ยวอู่เฮ้ยถังซานดีกว่าถังซานเนี่ยเต็มๆละเล่น พี วี พี ก็ได้ดันด่านก็เก่งอะไรแบบนี้คุณผู้ชมเลยจะไม่ปั้นเสี่ยวอู่นะครับคุณผู้ชมคิดผิดเสี่ยวอู่นี่มันเป็นตัวที่ยังหาตัวอะไรมาแทนได้ค่อนข้างยากอยู่สำหรับเซิร์ฟเวอร์นอกเนี่ยเอ่อช่วงประมาณพลังสี่สิบล้านอะไรแบบนี้เนี่ยก็ยังมีในส่วนของตัวเสี่ยวอู่ทุกทีมอยู่อาจจะใช้ได้ไปจนถึงเกือบร้อยล้านเลยก็ได้เนาะดังนั้นเนี่ยตัวเสี่ยวอู่มันเป็นตัว damage ตีบอสที่ดีที่สุดแล้วนะครับในตอนนี้เนาะดังนั้นเนี่ยก็ประมาณนี้ส่วนตัวถังซานเนี่ยในอนาคตมันมีตัวมาแทนเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหกปีกเนี่ยถ้าทำดาวไปได้ไกลเนี่ยมันก็เอามาแทนถังซานได้เลย damage แรงเวอร์ๆเหมือนกันหรือถ้าจะเอาใน damage หมู่ที่เก่งเลยในตัวระดับสีส้มเหมือนกันเนี่ยก็จะเป็นปู่กระบี่นะครับซึ่งก็เป็นตัวพิเศษซึ่งตัวนั้นก็จะเป็น damage หมู่ที่แรงอีกเหมือนเดิมเนาะคือเซิร์ฟเวอร์นอกเท่าที่ผมเห็นนะมันเป็น damage หมู่นะสำหรับปู่กระบี่แล้วก็น่าจะเป็น damage เอ่อสายโจมตีหมู่เนี่ยที่แรงที่สุดแล้วอะไรประมาณนั้นเห็นหลายๆคนก็พูดกันอยู่นะฮะซึ่งผมก็ไม่ได้ทดลองหรอกว่าตัวมันเก่งจริงขนาดไหนเนาะเนี่ยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ในเรื่องการตีบอสเนี่ยคุณผู้ชมมองว่ามันสำคัญไหมพี่คือมันแข่งกันค่อนข้างสูงนะสำหรับการตีบอสเนี่ยมันเป็นอะไรที่แข่งกันค่อนข้างสูงเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมตีอะไรที่เน้นเป็นบอสบางตัวอาจจะต้องลงเดี่ยวๆเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะเก็บคิวไม่ได้เก็บคิวไม่ไหวนะครับ damage หมู่เนี่ยมันทำได้น้อยกว่าอย่างแน่นอนคุณผู้ชมนี่นะครับก็คือแบบเอ่อได้รับของรางวัลประมาณเนี้ยมีแต้มเอามาไว้แลกวงวงแหวนต่อสัปดาห์หนึ่งที่เราต้องต้องใช้เยอะมากๆนะครับใช้เยอะมากเนี่ย สัปดาห์หนึ่งมีการ reset ใหม่ reset ใหม่ยิ่งมันปลดไปยิ่งสูงๆเซิร์ฟเวอร์ยิ่งมีระยะเวลาเปิดไปเนี่ยค่อนข้างนานเนี่ยมันก็จะมีของให้เราแลกยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆดังนั้นมันก็อยู่ที่แต้มตัวนี้แล้วว่าเราจะเก็บมันได้วันละเท่าไหร่นะครับเอ่อเอามาแลกของรางวัลเนี่ยเติบโตแน่นอนคุณผู้ชมสำคัญไหมตีบอสสำคัญนะครับผมตีเนี่ยจะพยายามเน้นให้อยู่ในอันดับสามสิบตลอดนะครับไม่ใช่ดิให้อยู่ในอันดับห้าสิบเพราะว่ามันมีการห่างแต้มกันอะใครที่ตีน้อยกว่าเอ่ออันดับห้าสิบแรกเนี่ยคุณผู้ชมจะได้ในส่วนของ damage เนี่ยที่ ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็รางวัลที่เราจะได้รับเนี่ยมันจะต่างกันเลยคุณผู้ชมอันดับที่ห้าสิบขึ้นไปจะได้อยู่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับอันดับที่เอ่อห้าสิบ นะครับในนี้จะได้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ซึ่งต่างไหมต่างเยอะมากนะคุณผู้ชมแต้มนี่คือแบบผมมองว่าสำคัญเลยไอ้แต้มในการแลกเนาะ ซึ่งสายฟรีสายเติมน้อยปั้นไปเลยสองตัวอย่าไปเสียดายอย่าไปกังวลว่าเราจะปั้นตัวไหนดีกว่านะครับหรือถ้าคุณผู้ชมไม่มั่นใจก็ทำ step ตามอย่างที่ผมบอกไปเลยก็คือปั้นตัวของเสี่ยวอู่เนี่ยมาทำการตีบอสตีกิจกรรมพอได้อยู่อะไรประมาณนี้ไปก่อนนะครับอาจจะทำเสี่ยวอู่จนไปถึงเอ่อหนึ่งดาวแดงได้แล้วปลด skill ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็ไปทำตัวถังซานเนี่ยหนึ่งดาวแดงต่อถังซานหนึ่งดาวแดงปุ๊บกลับไปที่ตัวเสี่ยวอู่นะครับทำเป็นสามดาวแดงต่อหลังจากเสี่ยวอู่สามดาวแดงกลับมาทำที่ถังซานเนี่ยยาวๆจนไปถึงห้าดาวเลยก็ได้นะครับเสี่ยวอู่มันก็ถือว่าทำมาตีบอสพอได้ละอยู่ในเกณฑ์ของมันแล้วนะครับในระดับสามดาวแดงเนาะดังนั้นก็ประมาณนี้เลยนะครับซึ่งแนะนำไปผมเล่นเป็นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยรอดนะครับรอดคือแบบไม่ได้มีอะไรที่แบบเล่นไม่ได้นะครับเล่นได้ทุกอย่างตีบอสก็ได้ตี พี วี พี ก็ได้นะครับเล่นตาม step เนาะซึ่งก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ควรจะอยู่แล้วของสายฟรีนะคุณผู้ชมอันดับเขตลบอยู่ที่ประมาณนี้อันดับเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่ประมาณนี้ไม่ได้เติมนะครับไม่ได้เติมเลยก็เล่นปกติเนาะมีแพ้บ้างชนะบ้างอะไรก็ผัดกันไปนะคุณผู้ชมนี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลย ส่วนใหญ่แล้วก็จะเอ่อมีชนะมีแพ้นะครับผัดๆกันไปเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้ละกันคุณผู้ชมส่วนใหญ่ผมไม่ตีนะคือโดนตีอย่างเดียววันๆหนึ่งอ่ะผมกดสิบครั้งพอเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยแต้มมันจะขึ้นมันจะลงเนี่ยก็คือโดนคนอื่นมาตีตลอด วันหนึ่งผมโดนตีประมาณ สามสิบ รอบ สี่สิบ รอบได้นะสำหรับเจ้าตัวกิจกรรมนี้เนาะเฮ้ยสุดยอดนะครับประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับแนะนำอยู่เพียงเท่านี้แหละหลายๆคนมีถามในกลุ่มอยู่ว่าเฮ้ยปั้นตัวไหนดีวะอะไรแบบนี้ก็คือแบบเอ่ออยากจะมาแนะนำเป็นแนวทางให้นะครับจะเอาก็ได้จะไม่รับก็ได้เด้อเออคือแบบแนะนำเฉยๆนะก็สำหรับคลิปนี้คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วคุณผู้ชมสวัสดีครับ